อ้าวสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โห วันนี้ เอาข้าวเอาน้ำมาส่งให้ถึงที่เลย
ครับ
บ้านอยู่ไกลไหมครับเนี่ย
ถัดไปสองสามหลังเลยครับ
สองสามหลังด้วยโอ้ยตายละตายละวันนี้มีอะไรส้มตำ อันนี้อะไรแม่อันนี้อะไรน้ำยาขนมจีนน้ำยาอะไร
ค่ะ น้ำยาปลามั้ง
น้ำยาปลา
จ้า
นี่เป็นตาแซ่บอาหารมื้อเที่ยงของทีมงานกองถ่าย วันนี้นะครับ
เอาอันไปกินเตียงคนบ่ค่ะ
เลยครับ
ผมไปคุณบ่
ได้ครับ เดี๋ยวก็มาตรงนี้กันนะครับ
เอาไปกินคุณ
อ๋อ
เอากล้องให้คุณกับนี่
เดี๋ยวให้ น้องๆให้ลงไป มากันเลย
นี่บรรยากาศกองถ่ายวันนี้นะครับ MV ของพี่แมนแม่นีวันนะฮะเราก็มาถ่ายที่งานจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับทีมงานมาพร้อมแล้วนะฮะนี่
มาแบบ ด่วนๆเนาะเสื้อไผ่เนาะ
เซอร์ไพรส์มาก
น้องนี่เงินกินอย่างเนาะคือรอเนาะอยากเบิ่งเด้ โอ้ ก็กินแค่ข่อยอยู่ได้ข่อยคือบ่รอว่ะ อัน นี่ไปกินตำบักหุ่งป่ะส้มตำ
ครับครับครับ กินข้าวก่อน
มาเด้อครับเด้อทุกคนเด้อ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ ดิวงานไว้กี่วันแล้วครับเนี่ย MV นี้ดิวงานไว้กี่วันแล้วครับบอสโจ
ฮะ จน เดี๋ยวไว้ กี่วันแล้วยังไม่รู้เลย
ไม่ถึงอาทิตย์
ครับผม
<laughs> อันนี้บินตรงมาหรือขับรถมาเนี่ย
คือ ต้องบอกตามตรงว่า อยู่ๆผมก็เห็นโปสเตอร์เลย โปสเตอร์เล่น MV
ไอ้โดยไม่รู้ตัวใช่ไหม
โดยไม่รู้ตัว
เออ
แล้ว น้องเบียร์ถามผมว่า
เออ
พี่เนรับงานเหรอบอกงานอะไรพี่ไม่ได้รับงานอะไรเลย
เออ อ่ะเอา
อยู่ๆโอเคอ๋อตกลงเป็นแม่เฟิร์นเป็นคนรับให้ครับคนดูแลคุณแม่ครับผมที่บอสโจไปไลฟ์สดอยู่บ่อยๆครับ
อ๋ออ๋อแม่ อ๋อแม่เฟิร์นเป็นคนรับไปให้เออ
ใช่ อยู่ๆก็กระทันหันเลย
ยังไงยังไงก็ต้องมา
ไม่
อยู่แล้วเออมาอยู่
ต้องมาครับผมใช่ครับเขาโปรโมทไปขนาดนั้นแล้วต้องมา
ใช่ใช่ใช่โปรโมทมันสุดๆแล้ว
ใช่
เนาะเต็มที่เลยวัน
ครับผม
นี้มาเครื่องหรือมารถส่วนตัว
มา มานั่งเครื่องมาลงขอนแก่นครับแล้วก็เช่ารถมานี่
อ่านี่มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับผม
เสร็จแล้วกลับเลยไหมครับหรือดูหมอลำก่อน
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปบ้านแม่น้องเบียร์ก่อนไปกาฬสินธุ์
อ๋อ อ๋อ
เพราะเมื่อคืนก็พักกาฬสินธุ์แล้วก็ตีรถมานี่
เอ้าไกลไหมเนี่ย
ประมาณ2 ชั่วโมงครับผมใช่ครับ
2 ชั่วโมง เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะยังไม่ได้เข้าฉากเนาะ
ได้ครับขอบคุณ ยังครับ
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวไม่เอาไปหรอกไป
อ้าวพระเอกเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ได้รับบทอะไรครับวันนี้
ยังบ่รู้เลยครับรับบทหยังแต่ว่าอั่น ไอ้ มัน มาแทนอ้ายเพิ่นครับมาเป็นองค์ประกันได้ไหมครับ
องค์ประกันด้วย
องค์ประกันแทนพี่เพชรครับ
หนักใจไหม หนักใจไหม
บ่หนักใจเลยครับเพราะว่า สำหรับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนใดก็ได้ครับสำหรับผมอะ
เออ ตอนไหนก็ได้ใช่ไหม
แม่นครับเพราะว่ารู้จากเมื่อวานนี่ครับ
เดี๋ยว
ค่ำๆครับ ค่ำๆนั่งรถมาครับขับรถมาจากชุมแพครับ
อันนี้บินตรงมาหรือว่านั่งรถมาเนี่ย อ๋อกับอเมริกาเท่าไหร่200
4 ชั่วโมงครับ
ว้าย
<laughs> 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
ครับ 4 ชั่วโมง
อัน นี้มาทำตรงนั้นนี้อยู่แล้ว
ไม่ครับมานี่แหละครับ ตั้งใจมานี่เลย
อ๋อ
แทนครับ
ตายตาย
ตั้งใจมานี่มา ซอยนี้ซอยหน่อยก็ซอยกันไปครับพอดีอั่น
อืม
พี่เพชรเพิ่นติดธุระ
เออมาทำหน้าที่แทนพี่เพชรเออ
ครับผม
ไม่ให้เสียชื่อ
ครับผมแมนครับสิ่งไหนที่ช่วยได้ก็
เอ อเอา เอาแล้วทำไมพี่เพชรเขาพูดได้ไหมเทได้ไหมพูดคำว่าเทได้ไหม
ซอยแหละครับ ไม่ใช่เท
เขาว่าไง
อ่าพอดีแกวันนี้ติดประชุมกับผู้ใหญ่
อ๋อ
ครับยังอยู่ฝั่งลาวอยู่ครับวันนี้ครับวันที่ 18นี้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เอ้ย ผมว่าไม่ใช่นะผมว่าต้องมีอะไรฝั่งลาวต้องมีอะไรดีสักอย่างเลยไม่มาเนี่ย
ไม่คุยนัดคุยธุรกิจกับผู้ใหญ่ครับ
<laughs>
พี่ชายผมเป็นคนดีครับ
เออก็เลย
ครับ เป็นคนดีเหมือนพี่โจพี่ชายผมเป็นคนดีเหมือนพี่โจ
<laughs> คนดีเสียแล้วไหม
<laughs> อย่าเมื่อกี้แกก็โดนไปแผลหนึ่งแล้ว เรื่องวันเล็กวันน้อยอ่ะ ไม่พูดหรอก
เออไม่พูดหรอกไม่พูดหรอกอ่ะก็ช่วยเหลือกันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อนนท์เออเดี๋ยวซ้อนนท์ได้ยิน
เออ เออก็ช่วยเหลือกันไปเนาะอันนี้ก็คือทีมงาน
ครับผม
เราเออนั่นแหละ
ใช่ครับฮักแพงกันครับผมดูแลกันไป
เออมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
ใช่ครับ
แบ่งปันกันแล้วก็อันไหนพลิกแพลงได้ก็พลิกไป
ใช่ครับ ครับใช่ครับให้ทุกอย่างมันเดินต่อ
ใช่ให้มันเดินต่อได้ดีไม่ใช่บอกว่าไม่ว่างก็คือไม่ว่างไม่ใช่ก็ต้องหาตัวแทนให้ได้เลยนี่นะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยฮะเอาเดี๋ยวให้นักแสดงเราพักผ่อนก่อน
ใช่ใช่ครับใช่ครับผม นั่นแหละครับ นี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมนะฮะเตรียมพร้อม ทีมงานแล้วก็กินข้าวนะฮะ ช่วงพักนะครับผมก็เพิ่งมาถึงนะพาน้อง ได้ครับได้ครับ นี่อยู่นี่นี่
แต่ให้จิตติดตามมาต้าน ตอน
อืม อ้าวมาถึงก็กินเลยนะเนี่ย
อืม
บอกไป
มากินข้าวครับ
มาถึงก็กินเลยเนี่ย
น้องเขาว่าดี
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่สนใจใครเลยเนาะ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สาธุ
โอ้ย วันนี้ปรับสาธุเลยเนี่ย
กินข้าว
เออ ผมไม่อยากกินยอดข้าวมากกว่าผมไม่อยากกินข้าวอ่ะ
สุดยอดอีหลีเจ้า
เออ
ครับผม
ครับ หากินข้าวเสียตำบักหุ่ง
อืม นี่ตำ มีขนมจีนด้วยนะขนมจีนน้ำยา
บอกเลยว่าหาข้าวสู้กินกับพวกกินกินแล้วพอนะ
มีอืม
เนี่ยพี่น้อง เนี่ย
อืม
เอ้ย
ปกติกินแบบรวมมิตรหรือว่ากินแบบแยก
ก็
รวมเลยอืม
อันนี้เขา
มันไม่ยากหรอกเอิญ
เดี๋ยวผมถามหน่อย อันนี้ศึกมากี่วันแล้วนะ
ก็ประมาณ7-8 วันแล้วมั้งวันนี้
อ๋อ7-8 วันแสดงว่า ของอยู่ในตัวนี้หายหมดเลย ขนาดพี่
ต้องอยู่ต้องอยู่
เดี๋ยวฟังก่อนดิฟังของในตัวก็ตั้งแต่บวชมากี่ปีนะ
ก็ไม่กี่ปีหรอกครับ
ประมาณ
ประมาณ7-8 ปีครับ
8 ปีเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมเพราะว่าผียังไม่กลัวเลยอะ
<laughs> อุ้ย โอ้ อุ้ย
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ขนาดอะไรนะ
<laughs> ผียังไม่กลัวเลย ของออกหมดแล้วเนี่ยใช่ไหมสุดยอดจริง
แล้วเดี๋ยวท่องคาถาก่อนทั้งนั้นโอ้
เออ
สวัสดีครับ
อืม
กินข้าวครับ
เอาดิ
อืม
สวัสดีครับ
เอาแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นไม่มีอะไร
ได้ไหมคุณจะมุก
ได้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 แต่ถ้าดีๆนะ
เอาดูรถไป
ต้อง โดนต้องโดน
เมื่อกี้ข้าวอยู่
เออเอา <laughs> ไอ้เงาะไอ้เงาะเงาะเอ้ยเดี๋ยวนี้เงาะเงาะล่ำซ้ำอ่ะช่วงนี้โอ้ย
อยากกินข้าวห่วมผ้าครับไอ้เอ็ดดี้จะนายเนี่ยนะ
เออ
ถ้าจะดังคือเล่าวะ
ไม่อยากดังบ่
ฮะ
อยากดังบ่
บ่อยากดังแล้ว
ไม่แข่งกันแล้วนะ
บ่อยากปานใดได้ดังเออกี่ยา
ไม่แข่งบ่
โอ้ยมันเรื่องหลายเรื่องนะเดี๋ยวจะไปหาขี่ย่างอีก
ขี้มูก ใครบ่อยากปานใดได้ดัง
ฮะ
ขี้เดียดขี้มูก
บ่
เออ
บักแท็กเตอร์สิ
เอาของเพิ่นมาแล้ว
อืม
เอาเลยเอาที่คุณสบายใจเลยล่ะ
เอาที่เธอสบายใจ เออกูเอ๊ะกินข้าวยัง
ยังเลยเดี๋ยวรอ
มีหลายอยู่เลย
อืม
เบียร์กับ แฟนฉันก่อน
อาบน้ำยังอาบแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ยังไม่ได้อาบเลย
เดี๋ยวข้าวให้แฟนฉันกินก่อน
ใคร
เนเงิน
เชิดเดี๋ยวนะเชิด
จบนะแล้วถามอะไรอีกนะ
จบ อ่ะจบไม่จบแล้วจบแล้วเดี๋ยวถามใหม่เดี๋ยวถามใหม่เอาตีประเด็นเลยนะฮะเนี่ยเชิดนะฮะ อ่ะเขาอยู่คนเดียวแล้ว
เดี๋ยวจะเอาข้าวไปเสิร์ฟเขาแม่โอ้ยแม่ช้ามากเลยค่ะ
อ่า เขากินจะอิ่มแล้วเนี่ย เนี่ย
พี่เนรอแป๊บนึงนะ
อิ่มยัง อิ่มยัง
พี่เนรอแป๊บนึงต้มส้มตำอยู่
อิ่มแล้ว เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับแล้วพระเอกเสื้อขาวผมแล้วเนี่ย ไม่ดูแลบ้างเหรอพระเอกผมเนี่ย
มาตักเลยนะ
<laughs> โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ